นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับยุคใหม่เจ้าของใหม่ปลดล็อกด้วยการคว้าความสำเร็จแรกอย่างคาราบาวคัพไปแล้ว ถึงเวลาที่เชลซีกับยุคใหม่เจ้าของใหม่อย่างท็อดด์ โบลี่เนี่ยจะพบกับความสำเร็จแรกได้หรือยังในฤดูกาลนี้ คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่นใครไม่รู้คลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คนเห็นด้านล่างนี้นะครับโดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรือร้านค้าเองอยากให้ช่วยช่องผมช่วยโปรโมทก็สามารถติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมได้ไว้ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับโอเคครับ นิวคาสเซิลเนี่ยล้างความสำเร็จมานานมากนะครับถ้าเอาแบบในประเทศก็ เจ็ดสิบ ปี ถ้าเอาแบบนอกประเทศด้วยก็ ห้าสิบหก ปีนะครับ ตรงนี้ยังมีสิ่งที่หลายคนสับสนอยู่แต่ก็ช่างมันครับ พูดง่ายๆคือไม่มีความสำเร็จมาหลายสิบปีแล้ว พูดง่ายๆคือบางคนยังไม่เคยเห็นนิวคาสเซิลชูถ้วยด้วยซ้ำนะครับ เชลซีไม่ได้นานขนาดนั้นครับ คือไม่ต้องไปเทียบกับนิวคาสเซิลครับ ถ้าเทียบกับสเปอร์ เชลซีก็ไม่ได้นานเท่าสเปอร์ หรือถ้าเทียบกับแมอาร์เซนอลที่คว้าแชมป์เอฟเอคัพในปี สองพันสิบเก้า เชลซีก็ไม่ได้รั้งความสำเร็จนานเท่ากับอาร์เซนอล ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า แต่อันนั้นน่ะความสำเร็จของเชลซีกับพวกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ้ยพรีเมียร์ลีกอะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นในยุคของเสี่ยหมี แต่ในยุคของท็อดด์ โบลี่เนี่ยโอเคครับอาจจะดูว่ายังไม่กี่ปีแต่เขาทุ่มเงินไปเยอะมากนะ ลงทุนไปแบบมหาศาลนะครับฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยด้วยคุณภาพผู้เล่นและหลายๆอย่างทำให้พวกเขาเนี่ยควรจะปลดล็อกความสำเร็จแรกได้สักที โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ครับเป็นโอกาสที่โคตรดีเลยนะ คือในเมื่อพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมาตรฐานยังสู้กับทีมอื่นไม่ได้ลีกคัพเอฟเอคัพตกไปหมดแล้ว แต่ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นโชคดีก็ได้นะครับทีมที่มีมาตรฐานระดับเชลซีได้ไปเล่นถ้วยที่เล็กที่สุดอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกและตอนนี้พวกเขาเข้าสู่ แปด ทีมสุดท้ายเรียบร้อยอ่ะก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมพามาที่พรีเมียร์ลีกก่อนครับพรีเมียร์ลีกถึงตรงนี้นะครับพวกเขาอยู่ที่อันดับที่ สี่ ของตารางนะครับโดยตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ สาม อยู่ ห้า แต้ม ตามอาร์เซนอลอยู่ เก้า แต้ม ซึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับอาร์เซนอลตามไม่ทันอยู่แล้วนะครับพวกเขายังมีโอกาสตามนอตติงแฮมฟอเรสต์ทันนะหรือพวกเขาทิ้งซิตี้ไป หนึ่ง แต้ม แล้วก็ทิ้งนิวคาสเซิลที่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดไปหนึ่งไอ้สองแต้ม แล้วทิ้งไบรตันไป สอง แต้มนะครับประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแต้มมันขาดหรือไม่ขาดครับประเด็นคือ เก้า นัดสุดท้ายหลังจากนี้ของเชลซีต่างหากครับที่พวกเขาจะต้องเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดอิปสวิชทาวน์ฟูแล่มเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เมื่อเทียบกับทีมอื่นในคู่แข่งของตัวเองไม่ว่าจะเป็นฟอเรสต์เอยซิตี้เอยนิวคาสเซิลเอยโปรแกรมของเชลซีแม่งเดือดที่สุดแล้ว ฉะนั้นครับ top four เนี่ยลุ้นได้ลุ้นไกลครับ แต่ว่าผมมองว่านอกจากคุณลุ้น top four สิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถปล่อยได้ในฤดูกาลนี้คือคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะตอนนี้ทีมที่เหลือนะครับ โอกาสที่เชลซีจะเจอตอนนี้คือกำลังจะเจอลิเกียจากอ่าโปแลนด์ใช่ไหมถ้าเข้าไปได้ก็จะไปเจอเยอร์การ์เดนหรือว่ารับบิดจากออสเตรเลียเยอร์การ์เดนจากสวีเดน ซึ่งผมมองว่า สอง ทีมนี้ไม่ได้มีความใกล้เคียงใดๆกับเชลซีเลยครับ ฉะนั้นเชลซีมองถึงรอบชิงได้เลยเพราะเบติสและฟิออเรนติน่าที่ดูมันจะมีมาตรฐานพอสมควรเนี่ยก็ดันไปตัดกันเองอีก ทีนี้ถ้าเชลซีเข้าชิงนะครับ ไม่ว่าจะไปเจอเบติสหรือว่าเจอฟิออเรนติน่า ความเป็นจริงเชลซีมันควรเหนือกว่าใช่ไหมครับ ถ้าเราย้อนไปสักเดือนธันวาคมฟอร์มนะตอนนั้นที่แบบจี้ลิเวอร์พูลมาเนี่ย ฟีออเอาไม่อยู่หรอกเบติกเอาไม่อยู่หรอก ปัญหามาอยู่ที่ตอนนี้ เชลซีไม่รู้จะดึงโมเมนตัมหรือวิธีการเล่นที่มันดีเหมือนตอนนั้นกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับหลายเกมมากๆนะครับ โคเปนเฮเกนสองนัดเนี่ยครึ่งแรกนี่อย่างเหี้ยทั้งสองนัดนะครับในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลก็ดีแค่สิบนาที คือตอนนี้เชลซีมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มนะครับวิธีการเล่นก็ไม่มีไอเดียไม่มีจินตนาการ การเข้าทำก็ไม่หลากหลาย ฉะนั้นเนี่ย จะว่าไปนะครับ top four ว่ายาก top five ว่ายากแล้วเนี่ย แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกตอนนี้ก็ถือว่ายากนะครับไม่ว่าคุณจะเจอฟีออหรือเจอเบติสแต่ไม่ว่าจะยากหรือจะง่ายยังไงครับในเมื่อนิวคาสเซิลเขาปลดล็อกแล้วนะครับคุณที่ได้เล่นในถ้วยใบนี้ ได้เจอกับทีมที่แบบมาตรฐานไม่เท่าแบบอ่ะถ้าไปเทียบกับอินเตอร์มิลานนะครับไปเทียบกับนาโปลีหรือไปเทียบกับพวก เรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริดการที่คุณเจอเบติกหรือฟิออเรนติน่าเนี่ยคุณต้องเอาให้ลงครับและคุณควรจะปลดล็อกได้แล้ว ถ้าฤดูกาลนี้นะครับ เชลซีไม่จบ top five ด้วย และไม่ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยต้องบอกว่าล้มเหลวเหี้ยๆครับคือไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับแมนยูนะเออของแมนยูมันล้มเหลวอยู่แล้วนะครับ เชลซีเองถ้าฤดูกาลนี้ไม่จบ top five และไม่ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกถือว่าล้มเหลวครับแฟนเชลซีเห็นด้วยเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มานะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเชลซีจะทำได้นะซึ่งมันควรจะทำได้นะครับโดยเฉพาะคอนเฟอเรนซ์ลีก